สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมอีกแล้วครับผมคลิปนี้มาดูไดโนเสาร์แปลงร่างกันบ้างดีกว่านะครับแต่อย่างที่เห็นนะครับฮะโอ้โหสองตัวแต่ว่าสีสันเขาจะเหมือนกัน แต่หุ่นแตกต่างกันนะครับก็เป็นของแปลกอย่างหนึ่งนะครับผมก็แปลกดีนะครับผมแล้วก็ยุคนี้หายากนะครับเพราะซื้อเก่าเก็บมานานแล้วนะครับผมก็เป็น2ตัวเล็กๆกับเรื่อง Transformer เหมือนกันนะครับผมคิดว่าน่าจะมาจาก Transformer Cybertron นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นของ Knock Off ของก๊อปเลียนแบบนะครับเขาจะเล่นได้แบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเข้ามาชมคลิปมากดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดหรือว่าของเล่นที่นำมารีวิวครั้งนี้ไม่ถูกใจท่านนะครับผมเพราะว่าเป็นของก๊อปของ Knock Off ราคาถูกนะครับผมอาจจะเล่นดีไม่ดีแบบไหนอย่างไรผมก็ไม่รู้นะครับก็เอามาลองเล่นดูกันนะครับผมนะเมื่อเกิดว่าท่านไม่ชอบใจไม่ถูกใจกด dislike ผมนะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมแต่อย่างที่บอกนะครับติชมก็ได้ครับไม่ดีไม่ดีเป็นแบบไหนยังไงก็แนะนำกันมาครับผมก็น้อมรับที่จะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าครั้งนี้นะฮะจะเป็นแบบไหนนะครับผมนี่แปลกแบบไหนเริ่มที่ตัวแรกนะครับนี่รู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆแบบไดโนเสาร์พันธุ์จิ้งก่าและสัตว์เลื้อยคลานนะครับชนิดหนึ่งนะครับผม ดูลักษณะคล้ายๆกับมังกร โคโมโดนะครับโคโมโดนะครับจากประเทศอินโดนีเซียนะครับผมดูลักษณะครับก็นะก็เป็นแบบนี้เองแต่ว่าสีเขาแปลกมากเลยสีดำสีเหลืองแล้วก็มี Cyber Key นะครับผม Cyber Planet Key นะครับตรงนี้ก็คงจะเป็นลูกเล่นของเขานะครับผมดูหน้าปกสักนิดครับอเลดเด็ดนะครับ Transformer Warrior นะครับผมตรงนี้ก็เขียนว่า Transformer Warrior Power of the Machine นะครับผมก็มีแค่นี้เองนะครับผมแพ็คนะฮะ ด้านหลังแพ็คนะครับด้านหลังแพ็คก็จะมีรูปอันนี้จะชัดหน่อยนะครับผมเป็นรูปมังกร โคโมโดเลยนะครับผมตรงนี้นี่ลูกเล่นเขาครับเสียบ Cyber Key ไปข้างหลังนะครับปุ๊บแล้วก็จะมีเด้งออกมาได้นะครับผมหน้าตาหุ่นยนต์ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เอามาข้างหลังก็มาติดเป็นแพ็คพับแบบนี้ได้นะครับเป็นคล้ายโล่นะครับผม ตรงนี้จะเขียนว่า ไทเรนโนซอรัสผมว่าไม่น่าใช่นะครับผมมันน่าจะเป็นมังกร โคโมโดมากกว่านะครับผมก็มีแค่นี้เองครับวัดขนาดแพ็คให้ดูสักนิดนะครับผมว่าขนาดไหนเอ่ยนะครับผมจะได้รู้กันครับมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแพ็คหนึ่งผมแต่ก่อนซื้อมาก็ไม่ถึง100นะครับ26เซนนะครับผม26เซนนะครับผมความกว้างเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก20เซนเองครับผมเนี่ย19เซน20เซนเองครับผมเนี่ยแค่นี้เองครับผมไม่ใหญ่นะครับผมอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้บ้างครับผมนี่อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์อันนี้ไดโนเสาร์แน่นอนแล้วครับผมคงจะเป็นพันธุ์สไปโอะไรนะสไปโนซอรัสนะครับสไปโนซอรัสซึ่งเป็นสองขาแล้วก็มีไอ้คีบข้างหลังเนี่ยสไปโนซอรัสนะครับผม เป็นแบบนี้ฮะสีเขาจะเหมือนกันเนี่ยเหลืองดำเหลืองดำก็เลยแปลกดีตัวนี้ไซเบอร์คีเขาจะเป็นใสๆตรงนี้เขียนว่าไทเรโนซอรัสนอกนั้นก็ภาษาอังกฤษเหมือนกันครับ Alert Transformer Warrior นะครับผมก็จะเป็นแค่นี้เอง Power Machine นะครับแต่ตัวนี้ดีมีวิธีการแปลงร่างให้ด้วยนะครับ1 2 3 4 5 ขั้นตอนก็จะจบนะครับผมอันนี้เป็นลูกเล่นเขาเอาไซเบอร์คีเสียบปุ๊บก็จะเป็นดาบเด้งออกมาดึงนะฮะเสียบตรงนี้นะครับเด้งได้นะครับผมแล้วก็เอาหางมาถือเป็นอาวุธได้คล้ายๆกับ โซ่แล้วก็มีลูกตุ้มนะครับผมนะโซ่มีลูกตุ้มใช้ฟาดอย่างเงี้ยหน้าตาหุ่นก็เป็นแบบนี้นะครับผม แค่นี้เองนะครับแพ็คเท่ากันนะครับมาแกะด้านในแพ็คกันดูเลยดีกว่านะครับผมจะเป็นแบบไหนนะครับ ของซื้อมาเล่นก็ต้องมาลองเล่นดูครับนะไม่เล่นก็ไม่รู้นะครับผม นี่อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็มีแค่นี้เองนะฮะ ไปก็มาดูตัวหุ่นกันดีกว่าครับโอ้สวยนะครับผมว่าสีเขาก็สวยดีนะครับมันแวววาวเลยครับวัดขนาดให้ดูสักหน่อยครับอยู่ที่ประมาณสัก15เซนครึ่งนะครับผมเนี่ย15เซนครึ่งสวยนะครับผมแต่ความกว้างเขาจะเรียวๆอยู่ที่ประมาณสัก4เซนนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมไม่ใหญ่มากก็แค่นี้เองนะครับด้านข้างเขาก็เป็นแบบนี้นะครับแขนขาก็คงขยับได้เพราะว่าเขามีจุดข้อต่ออย่างเงี้ยตรงนี้เป็นบอลจอยนะก็ขยับได้นะครับด้านนี้ก็สวยดีนะครับผมหาตรงนี้ก็คงจะพับได้นะครับนี่พับอย่างนี้ได้นะครับ พับตรงนี้ได้นะฮะพับออกมาอย่างนี้ฮะพับนี้ขึ้นไปอย่างนี้ได้นะครับผม หางก็พับได้แล้วแต่เราจะเล่นนะครับผมก็จะเป็นแค่นี้เองนะฮะ ก็จัดท่าทางก็รูปเจ้ามังกรก็มีอยู่แค่นี้ครับเดี๋ยวดูปากนี่นะครับปากก็เปิดได้ไหมเอ่ยนะครับผม ปากอ้าได้ครับผมก็ประมาณอย่างนี้นะครับโอ้ตานี่จะเป็นสีเขียวๆแล้วก็มีสีทองทองนะครับผมสีตรงนี้เป็นสีบอลบอลนี่เป็นสีแดงแปลกดีครับผม มังกรก็เสร็จไปแล้วฮะอันนี้ก็มาดู ที่เขาเป็นอาวุธเขาดีกว่านี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นไซเบอร์คีนะครับผม จบไปแล้วอันนี้ก็อาวุธเขา มีสปริงครับเด้งได้ด้วยครับผมมีสปริงอยู่ข้างในนะครับนี่เด้งได้ เนี่ยก็เล่นได้นะครับผม นี่ก็มาติดข้างหลังตรงนี้ก็เป็นเดือยนะติดข้างหลังมั้งครับผมนะวิธีเล่นก็คงพับมาอย่างนี้มั้งครับผมเนี่ยพับลงมาแบบนี้ปึ๊บก็ล็อกมันก็พับลงมาปึ๊บนี้ปึ๊บก็จะล็อกนี้เราก็เอาไซเบอร์คีนะเสียบไปแบบนี้นะครับเสียบไปปึ๊บปึ้งก็เด้งออกมาครับปึ๊บเนี่ยกดไปก็เด้งมาแบบนี้นะครับก็แค่นี้เองครับเนี่ยลูกเล่นของเขานะครับก็จะเป็นโล่นะครับติดลงไปไซเบอร์คีก็เสียบเข้าไปปึ๊บเนี่ยเสียบไปปึ้งเด้งฮะปึ้งเด้งแค่นี้เองครับนี่ลูกเล่นของเขาแล้วก็เราเสียบเข้าไปตรงนี้ นี่เขาจะมีรูอยู่ตรงนี้ฮะนี่รูนะครับแล้วก็เสียบเข้าไป เสียบคล้ายๆแบบว่าเป็นเกาะที่คลุมหัวโอ้พอเสียบไปแล้วสวยเลยครับผมนะฮะเป็นเกาะที่หัวเป็นโล่นะครับผมนี่เป็นโล่ที่หัวแบบนี้ ก็สวยดีครับ ปากนะครับไซเบอร์คีย์ก็เสียบไปปึ๊บเสียบติดอย่างนี้ ปึ๊บ ติดก็ไปเลย เสียบไม่ได้อย่างเดียวครับผมนี่ เสียบไม่ได้ครับผมก็ได้แค่นี้เองครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปมังกรนะครับ มังกรโคโดโมโดนะครับผมหางก็ดัดเอา เสร็จแล้วครับผม จัดเอาตามใจเราชอบนะครับผมนะอันนี้มาดูอีกตัวดีกว่าครับ ดูอีกตัวนึงครับผม ดูอีกตัวนึงตัดเลยปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผมนี่ก็ไม่มีอะไรไซเบอร์คีย์อย่างนี้ผมชอบครับชิ้นใสๆแบบนี้สวยมากเลยครับผมสวยจริงๆครับหน้าปกก็ไม่มีแล้วนะครับผม ดูตัวหุ่นดีกว่าโอ้หุ่นตัวนี้สวยดีครับผมตัวใหญ่ด้วยหางนี่คงจะเสียบแบบนี้มั้งครับนี่ตุดมาก็เสียบเข้าไป วัดขนาดสักนิดครับผมขนาดเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก12เซนครึ่งนะครับผม12เซนครึ่งความสูงก็อยู่ที่ประมาณสัก9เซน10เซนนะครับผมเนี่ย12เซนครึ่งโอเค ยืนหน่อยปุ๊บ ก็คงจะยืนได้สบายมากครับผมเพราะเท้าเขาใหญ่นะครับผม เปรียบเทียบกัน2ตัวนะ2สี two-tone โอ้ตัวนี้ใหญ่สวยดีครับใหญ่สวยมากๆเลยหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้มีตาสีฟ้าปากอะไรในเป็นสีทองนะครับตัวนี้เขาจะชื่อว่ามาจาก Transformer Cybertron นะครับคือชื่อว่า REPUGNUS นะครับ REPUGNUS นะครับนี่เป็นลูกตุ้มด้วยนะฮะหางขยับได้ มือก็ขยับได้นะครับแขนขาก็พับได้นะครับพับอย่างนี้ได้นะครับผม ก็แล้วแต่เราจะเล่นละปุ๊บก็เป็นแบบนี้สู้กัน ฮะนี่มีอาวุธครับเสียบไซเบอร์คีย์เข้าไปนะครับ ปึ้งเห็นไหมฮะโอ้มีเท่กว่าตัวนี้อีกในมันเสียบเข้าไปแล้วเด้งออกมาเลยครับผมนะปุ๊บนะเราเข้าไปใหม่ นะครับปุ๊บนี่ฮะเสียบเข้าไปอย่างนี้ครับนะปุ๊บกดลงไป ปุ๊บนี่เด้งแล้วมาแล้วครับฮะเท่ดีครับผมนี่เดี๋ยวก็ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอาวุธนะครับเอามาถือได้ปุ๊บตรงนี้ก็งอได้นะครับอยู่ที่เราจะจัดงอนะครับผม เท่ดีนี่เสียบไซเบอร์คีย์ได้ อ่ะมือขยับได้ นะ อ่ะสองตัวไดโนเสาร์กับมังกรโคโดโมนะครับไดโนเสาร์นี่ก็เป็นพันธุ์สไปโนซอรัสนะครับผมสวยดีฮะ เป๊ะเลยสวยจริงๆครับผม สองตัวสองแบบนะครับอ่ะแต่นี้เดี๋ยวเรามาเล่นแปลงร่างกันดีกว่าครับผมเพราะว่า ลูกเล่นของเจ้าร่างไดโนเสาร์ก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับผม แปลงร่างตัวนี้เขาไม่มีวิธีแปลงนะครับผม ตัวนี้ชื่อว่ารู้สึกจะชื่อว่า Resolution นะครับ Lex นะฮะ WRECKLOOSE นะครับผม WRECKLOOSE นะครับผมจาก Transformer Cybertron นะครับผมแต่ว่าสีเขาไม่เหมือนนะแต่หุ่นไม่เหมือนโอเคครับ Transform ดีกว่าครับ Transform สวยดิ แยกขาเลยปึ๊บนี่น่าจะหมุนตรงนี้ตึ๊ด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 เรียบร้อยแล้วนี่ขาก็พับปึ๊บพับตรงนี้ปึ๊บนี่ก็หมุนตึ๊ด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  นี่ก็เอาลงปึ๊บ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 นี่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่แต่ว่า หัวหุ่นเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผม ไม่ได้เป็นแบบนี้น่าจะถอดตรงนี้ออก ตรงนี้เดี๋ยวมาถือเป็นอาวุธได้ ติดแน่นดีครับนี่ก็แกะตรงนี้ออกนะครับผมแกะตรงนี้ออกติดแน่นเลยครับแกะนี้ออกดีกว่า เรียบร้อยแล้วครับโอ้เห็นหน้าตาเขาแล้วครับโอ้ หล่อเท่ดีครับนี่หมุนได้ไหมเอ่ย นี่หมุนได้นะครับ เป็นแบบนี้สไลด์ไป แขนก็พับ ปึ๊บอย่างนี้ก็เสร็จแล้วครับผม โอ้ไม่ยากครับผมเนี่ยฮะพับปึ๊บก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแค่นี้เอง ปึ๊บนี้หมุนได้ฮะ หมุนมาปึ๊บ จบ นี่ครับ ปึ๊บ ตอนนี้อยู่ที่เราจะจัดเล่นนะครับผม แล็กลูเซนนะครับสวยดีครับผม วัดขนาดให้ดูก่อนนะครับผมขนาดเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสักเนี่ย4 นิ้ว4 นิ้วหรือ10 เซนนะครับผมแค่นี้เองมาดูหน้าตาใกล้ๆครับ หัวนี่หมุนได้นะครับผม ก็เข้าท่าดีครับผมนะแล็กลูเซนนะครับผมสวยดี ตัวนี้ก็หมุนต้องลองตัวได้ขยับได้นะครับผมหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาได้ แค่นี้ก็เท่แล้วครับผมขานี่ก็คงจะพับงอได้นะครับผมนี่พับงออย่างนี้ได้นะครับก็จัดท่าทางเล่นเอา ปึ๊บ หมุนปึ๊บ ฮะก็เป็นแบบนี้เองนี่อาวุธของเขานะครับก็คงจะมาถือที่มือได้นะครับผมอาวุธของเขาก็ถือที่มือก็ปึ๊บปัดไป ตรงนี้ก็จะมีเดือยให้เราถือ มันจะติด ตรงที่ว่า เนี่ยฮะเป็นหนามของเขานะครับติดหน่อยนะครับผมจะถือยากนิดนึง นะครับผมจะลองถือดูด้วยว่าถือได้ไหมครับ น่าจะถือได้นะครับผม ก็เป็นสไตล์แบบนี้แล้วกันนะครับผมนี่ก็ถืออาวุธแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เองนะฮะแค่นี้เองนะครับ แล้วแต่เราจะเล่นแล้วครับผม ปึ๊บ อาวุธเขาก็จะติดที่มือหน่อย สวยแล้วครับผมแค่นี้นะครับนี่อาวุธก็จะถือแบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเจ้านี่ดีมากดีกว่านะครับผม Transform ผมชอบไซเบอร์คีย์ครับใสดีครับผม Transform ตัวนี้มีแปลงร่างมีวิธีการแปลงร่างให้ได้ครับแขนขาขยับได้ถอดตัวนี้ออกไซเบอร์คีย์ออกแป๊บ นี่เก็บเข้าไปก่อน ล็อกแป๊บเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เอาตรงหัวนี้ออก เอาหัวนี้ออก นี่ฮะแป๊บออกแล้ว แค่นี้เองครับผมนี่ฮะแล้วก็พับไปข้างหลัง อุ้ยพับอย่างนี้นี่ตรงนี้น่าจะเป็นมือครับผมนี่น่าจะเป็นมือของเขานะครับผมนี่เป็นมือเขามากกว่านะปึ๊บปึ๊บนี่ แค่นี้เองปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นหัวหุ่นนะครับผมที่เห็นสีบอลเนี่ยเป็นหัวหุ่นนะครับไม่เป็นตาฮะเป็นตาเป็นตาแล้วก็เป็นปากคล้ายๆปากนกเลยครับผมคล้ายๆปากนกเลยนะฮะก็มีแค่นี้เองครับตรงนี้ก็คงยืดขาออกนี่แบบนี้ ยืดขาออกแบบนี้นี่ก็พับงอได้ปึ๊บ เรียบร้อยอ่ะก็สวยไปคนละแบบครับที่บอกนะนี่มีมือนะสวยไปคนละแบบครับ เป็นแบบนี้ นะจบเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้หุ่นแปลกๆอีกสองแบบสองตัวนะครับผม สไตล์แบบนี้เองนะฮะส่วนตรงนี้นะครับผมงอได้ก็เอามาถือเป็นอาวุธ เขาคงถือ ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ฮะตรงนี้เขาจะมีร่อง ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วก็จะถือแบบนี้เอง ตรงนี้มีร่องนะครับผมใส่เข้าไปร่องเลย นี่ฮะ นี่ครับก็จะได้ลักษณะการถือแบบอย่างนี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นถืออาวุธได้อย่างเงี้ยสวยดีครับผมหน้าตาเขาก็จะแปลกๆหน่อยนะครับผมแปลกๆหน่อยแต่ว่าก็เล่นได้ครับเท่ดีฮะ ก้มงเงยเงยได้สบายมากนะครับ ถืออาวุธก็ถือแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็ลงได้ฮะ สุดเท่ครับผมสุดเท่จริงๆนะครับไซเบอร์คีย์นะก็เล่นตามเล่นได้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้ดูหุ่นแปลกๆมานะครับผมอีก2แบบ2ตัวนะครับผม Transformers Cybertron เป็นของ Knock Off แต่ว่าเล่นได้ดีเท่มากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้จะมีขายอีกไหมครับนะเพราะว่าพวกนี้จะหายากแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยจะมีวางขายนะครับผมสมัยก่อนก็ซื้อมาตัวไม่ถึง100นะครับผมเดี๋ยวนี้ก็อาจจะขึ้นราคาก็ได้นะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมขอขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ